สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนแดกอีกแล้วค่ะ ชวนแดกอีกแล้วค่ะ ไปร้านอะไรนะคะ ไปร้านอ่าอืมไฟสามสีค่ะ ชวนกินอีกแล้วค่ะ โอ้ย ก่อนมานะคะก๋วยเตี๋ยว เมื่อเช้า แกงส้ม แกงส้มผักกลางเนาะ เมื่อเช้าแกงส้มผักกลาง แล้วก็ ตอนเที่ยงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ กลับมาหลับค่ะ ตื่นมา ไปแล้วค่ะ ร้านสามสีค่ะ ร้านประจำค่ะ ที่อร่อยมากที่แบบติดใจนะคะ ติดใจนะคะ สวัสดีเพื่อนแปดล้านคนค่ะ เร็วมากค่ะ
ไม่มีใครมาดูสักคนอีดอก
ไม่ฉันทำฉันทำตั้งไว้ไง ไม่ต้อง
ไม่มา
ไม่ต้อง แค่นี้ก่อนนะคะ